สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการลง Windows 8 นะครับด้วย USB นะครับ จะเป็นการรีวิวนะครับเป็นเบื้องต้นเป็นแนวทางนะครับในการลง เพราะว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมแผ่นแต่ละแผ่นนะครับอาจจะมีการโมมาที่แตกต่างกันไปนะครับ เวลาลงไปแล้วนะครับบางท่านก็จะรู้สึกว่าหน้าตาไม่เหมือนกับที่ผมรีวิวไว้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าแผ่นถ้าหากว่าแผ่นที่เป็นแผ่นที่ถูกโมมาแล้ว มันก็จะมีหน้าตาหรือขั้นตอนที่แตกต่างกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็เป็นอันดับแรกก็คือไฟล์ Windows นะครับ Windows 8 นะครับ ในที่นี้ผมได้โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีอยู่ในแผ่นก็สามารถทำให้เป็นไฟล์ ISO นะครับ ไฟล์ ISO นะครับ ไว้ในเครื่องก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะลงด้วย USB นะครับ หรือไม่ถ้าหากว่าใครที่มีแหล่งดาวน์โหลดนะครับ ก็โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ เป็น Windows 8.1 Pro นะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือโปรแกรมสำหรับทำให้ USB นี้สามารถ boot Windows ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมจะมีอยู่หลายตัวนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ Rufus นะครับ สามารถทำได้สำหรับวันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ครับเป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่า WinSetup from USB นะครับเวอร์ชัน 1.7 นะครับนี่ครับตัวโปรแกรม WinSetup from USB นะครับ ก็หลังจากที่เราเตรียม USB ได้แล้ว USB นี้นะครับต้องมี USB ที่มีความจุเพียงพอที่จะสามารถใส่ตัว Windows ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็มาดูตัวที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็เป็นตัว WinSetup from USB นะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิก Run as admin นะครับ Run as admin นะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ ถ้าหากว่าเรารันปกติบางทีอาจจะติดปัญหาได้ แล้วก็ขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ แล้วก็กด yes ได้เลย เพราะว่าเป็นหน้าต่างที่ระบบรักษาความปลอดภัยของ Windows นะครับ ขึ้นมาแจ้งเตือน กด yes ไปได้เลยนะครับ ก็จะได้โปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อได้โปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเสียบแฟลชไดรฟ์ไว้นะครับ แล้วก็ดูแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ตอนนี้จะมีแฟลชไดรฟ์อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ external hard disk อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกพยายามเลือกให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเลือกผิดตัวที่เราเลือกนะมันก็จะถูก format ไปนะครับ อาจจะทำให้ข้อมูลเสียหายได้ ถ้าหากว่าเราเลือกผิดได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมจะใช้ก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ ยี่ห้อ HP นะครับ มีความจุอยู่ ก็คือ8กิกนี่แหละครับ แต่ว่ามันจะมองเห็นแค่ 7.52 นะครับ เมื่อเราได้แฟลชไดรฟ์โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มาติ๊กตรง Auto Format นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงเปลี่ยนจาก FAT32 มาเป็น NTFS นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่า FAT32 นี้ถ้าหากว่าไฟล์ที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่เกิน4กิกนะครับ ก็จะมีปัญหาในการคัดลอกนะครับ เพราะฉะนั้นเรา format เป็นรูปแบบของ NTFS ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตรงที่นี่ครับ เราจะติดตั้ง Windows 8 นะครับ ตรงนี้แล้วก็มาติ๊กตรงข้างหน้าตรงนี้ครับ Windows Vista 7 8 10 Server 2008 นะครับ แล้วก็ Add File นะครับ แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ มาตรงที่ไฟล์ Windows นะครับที่เราดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับ ตอนนี้ผมโหลดมาเก็บไว้ใน New Folder 3 นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น Windows 8 นะครับ ที่ผมจะเอามาสำหรับติดตั้ง แล้วก็คลิก Open ได้เลยนะครับ เป็นการ add ไฟล์เข้ามา หลังจากนั้นนะครับ ไฟล์ได้ add เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงปุ่ม Go ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด Yes กด Yes อีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับ ตอนนี้ก็คือโปรแกรมกำลังทำการ format flash drive เราอยู่นะครับ หลังจาก format flash drive เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะทำการคัดลอกไฟล์ Windows 8 นะที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเรามาใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถนำไปติดตั้งได้สำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับ จะมีข้อดีตรงที่ว่าโปรแกรม Win Setup from USB นี้นะครับ จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถที่จะใส่ Windows เข้าไปนะครับในแฟลชไดรฟ์ตัวเดียวกันเนี่ยหลายๆ Windows ได้นะครับ อย่างเช่นเราอยากจะใส่ Windows 7 เข้าไปใส่ Windows 8 เข้าไปนะครับในแฟลชไดรฟ์ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถทำได้นะครับ โดยการที่ถ้าหากว่าเราทำตัวนี้ขั้นตอนตัวนี้เสร็จไปแล้วนะครับนี่ครับตอนนี้มันกำลัง format อยู่นะครับ format ไปแล้ว แล้วก็ทำการใส่ข้อมูลเบื้องต้นที่จะใช้ในการบูตนะครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนตัวนี้มันก็จะทำการคัดลอกไฟล์จากฮาร์ดดิสก์ของเราที่เป็นไฟล์ Windows 8 เข้ามาในแฟลชไดรฟ์เมื่อขั้นตอนนี้เสร็จไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใส่ Windows 7 เข้าไปอีกก็ได้นะครับ โดยมาทำตามขั้นตอนก็คือมาติ๊กตรงนี้แล้วก็ add ไฟล์เข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ใน ไฟล์ของเราก็จะไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์ทั้ง2 Windows เลยนะครับ เวลาบูตขึ้นมาก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ คงต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไฟล์ที่ผม add เข้ามาก็คือมีทั้งหมดอยู่ 3.91 กิกนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขบอกนะครับว่าตอนนี้ได้คัดลอกไฟล์ไปแล้ว เป็นจำนวนเท่าใดนะครับ ตรงนี้ ก็รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ โอเคครับ เมื่อ โปรแกรมทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี หน้าต่างนี้ เด้งขึ้นมานะครับ เราก็กดโอเคไปได้เลย นะครับ ก็เป็นได้เสร็จเรียบร้อยในการทำ USB หรือ Flash Drive ของเรานะครับ ให้สามารถ boot Windows ตัวที่เราจะนำไปลงได้นะครับ ตอนนี้ผมจะทำแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะ ปิดหน้าต่างของโปรแกรมนี้ออกไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูแฟลชไดรฟ์ของเราที่เราทำเสร็จไว้เมื่อกี้จะเป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แฟลชไดรฟ์ของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลองมาดูตรงเมนูนะครับที่มันสร้างขึ้นมา ในโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าหากว่าของใครที่ เป็นตัวเมนูตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์จะเป็นนามสกุล LST อยู่นะครับ ถ้าของใครเป็นสีขาวนะครับ อย่างนี้ ก็ให้คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Open นะครับ ตอนนี้ของผมมันเป็นบัญชี เมนูมันชี้ไฟล์ไปที่ Notepad แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าของใครที่เป็นไฟล์สีขาวเนี่ยแสดงว่าจะยังเปิด ปกติไม่ได้ เราต้องไปที่ Open with นะครับ แล้วก็ไปเลือกโปรแกรมที่เป็น Notepad เข้ามานะครับ แต่ตอนนี้ของผม มันสามารถเปิดได้ Notepad ได้แล้วนะครับ ก็เปิดขึ้นมา เราจะเห็น นะครับหน้าตาของ ตัว คำสั่งต่างๆนะครับ เราสามารถได้เปลี่ยนแปลงได้ในบางที่นะครับ อย่างเช่นในตรงนี้ที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือ ตรงนี้ครับ Title Windows NT 6 ตรงนี้ครับ ผมจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นว่า เปลี่ยนชื่อไปเป็นว่า install นะครับ install Windows 8.1 นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น title install Windows 8.1 นะครับ ตัวอื่นก็ที่จะสามารถเปลี่ยนได้อีกก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ว่า บูตจากฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะครับ ตัวนี้เราจะลองเปลี่ยนดูนะครับ เป็นว่า Boot from hard disk นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเปลี่ยนตรงนี้แล้วตัวอื่นไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็เซฟ ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดลงนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะนำ USB ตัวนี้นะครับ ไปใช้ได้เลยนะครับ ไปใช้ในการ ลง Windows 8 ได้เลย หรือเราจะลองทดสอบดูนะครับ ว่ามันสามารถบูตได้ไหมนะครับ ก็จะมีโปรแกรมสำหรับทดสอบอยู่นะครับ ที่จริงโปรแกรมเมื่อกี้ก็สามารถ test ได้ นะครับ ผมจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ มาใช้ในการทดสอบว่า มันสามารถใช้ได้จริงไหมนะก่อนที่เราจะนำไปใช้ โปรแกรมที่ชื่อว่า Mobilize นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Run as admin นะครับ กด yes นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะ มันเป็นภาษาที่ไม่แน่ใจว่าคือภาษาอะไร นะครับ ก็จะ test แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับว่าสามารถบูตได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับก็จะบูตขึ้นมานะครับในหน้าต่างที่ มีเมนูที่ผมตั้งชื่อไปเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราลองกด enter ขึ้นไป นะครับ ก็จะไปบูตไฟล์ที่ เป็น Windows นะครับ อันนี้เป็นแค่ทดสอบนะครับ ยังไม่ได้ใช้ลงจริงๆนะครับ แล้วก็มันจะมาเมนูตัวนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเป็น Windows 8.1 x64 นะครับ แต่ทีนี้ผมก็จะปิดลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นการทดสอบแฟลชไดรฟ์ว่าสามารถบูตได้จริงหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูนะครับตอนการลง Windows 8 นะครับ ครับในตอนแรกนี้นะครับ ก่อนที่เราจะลง Windows นะครับด้วยแฟลชไดรฟ์นะครับ เราก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่เราจะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบเข้าไปในโน้ตบุ๊กนะครับที่หรือในคอมที่เราจะต้องการจะลงนะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าไปตั้งค่าใน BIOS ก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องผมในตัวนี้นะครับเป็น โน้ตบุ๊กยี่ห้อ Dell ในการเข้าไปตั้งค่าใน BIOS ก็จะกด F2 นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วกด F2 นะครับ เพื่อเป็นการเข้าไปตั้งค่า ใน BIOS เพื่อให้เครื่องสามารถ บูตได้จาก USB นะครับ กดปุ่มลูกศรเลื่อนนะครับ มาตรงที่เมนู Boot นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่า เมนูนะครับที่ผมตั้งไว้เป็น ตั้งไว้ให้บูตจาก USB อยู่แล้วนะครับเป็นอันดับแรก อันดับที่ 2 คือ Hard Disk นะครับ อันดับที่ 3 คือ CD DVD นะครับ แล้วก็ อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าของผมมันอยู่ลักษณะนี้แล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องตั้งค่าอีกนะครับ ก็คือมันบูตในเป็น USB เป็นอันดับแรกอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าของใครนะครับเป็น การบูตที่ตั้งค่าบูตจากฮาร์ดดิสก์ไว้อันเป็นอันแรกนะครับ คือตัวนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนแทน USB นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมา เครื่องก็จะบูตเข้าฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตั้งให้บูตจาก USB เป็นอันแรก เสร็จแล้วก็กดปุ่ม F10 นะครับ ที่คีย์บอร์ดแล้วก็กด Enter ครับผ่านเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะทำการบูตขึ้นมาใหม่ เมื่อเครื่องบูตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็รอนะครับ มันก็จะเข้ามาตรงหน้าต่างหน้าตาตรงที่เรา ทำแฟลชไดรฟ์เอาไว้นะครับ คือเมนูแรกนะครับคือ install นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วก็จะมาเมนูข้างในอีก แล้วก็เลือกมาตรงที่ กดปุ่มลูกศรเลื่อนลงมาตรง Windows 8.1 x 64 นะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไป เครื่องก็จะเริ่มทำการ บูตนะครับ เพื่อทำการติดตั้ง Windows 8 แล้วก็รอนะครับ รอให้บูต ตอนนี้เครื่องกำลังบูตอยู่นะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Windows ขึ้นมา นี่ครับกำลังหมุนหมุนอยู่นะครับ ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อขึ้นหน้าตานี้มานะครับ แล้วก็กด next ผ่านไปได้เลยนะครับ เลื่อนมาที่ next นะครับ แล้วก็กด ผ่านไปได้เลยนะครับ กด next ไปนะครับ แล้วก็ เลื่อนมาที่ install นะครับ แล้วก็กด ตกลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ เครื่องกำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับ มาหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็ มาติ๊ก มาหน้าต่างนี้เราก็มาติ๊กตรง ยอมรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด next ไปได้เลย มาถึงหน้าต่างนี้นะครับ ให้เรามาเลือก อันข้างล่างนะครับ เป็น Custom นะครับ มาตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ให้เลือกนะครับ เป็น ตอนนี้ที่มันมองเห็นอยู่ใน ฮาร์ดดิสก์ของผมนะครับ ก็จะเป็น อันนี้เป็นพื้นที่ว่าง เป็นไดรฟ์ C อันนี้เป็นไดรฟ์ D นะครับ ไดรฟ์ C เนี่ยมันมี Windows เก่าอยู่นะครับ ผมก็จะให้ทำการ format ก่อนนะครับ แล้วก็จะให้ ลง Windows 8 ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ผมก็คลิกเลือก ตรงนี้ครับ format อยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะ format เราต้อง แน่ใจนะครับว่า Windows Partition ที่เราจะ format เนี่ยเป็นไดรฟ์ C เก่านะครับ ซึ่งเป็นไดรฟ์ที่ลง Windows ไว้ ถ้าหากว่าเราผิดพลาดนะครับ การ format ไปแล้วข้อมูลในไดรฟ์ที่เรา format ก็จะหายไปนะครับ โอเคครับ เมื่อเลือกไดรฟ์ C ได้แล้ว นะครับ ไดรฟ์ที่จะ format ได้แล้ว แล้วก็คลิก format แล้วก็ยืนยันนะครับ เครื่องให้ยืนยันแล้วกดโอเค รอพักหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ format เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็กด next ผ่านไปได้เลย มาถึงหน้าตานี้นะครับ เราก็รอนะครับ รอให้เครื่องทำการติดตั้ง นะครับ มันก็จะเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง 100% ก็จะลงมาหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 3 หัวข้อที่ 4 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ที่ระหว่างรอ เราก็สามารถไปทำธุระอย่างอื่น ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เครื่องก็จะรีสตาร์ทใหม่นะครับ ลืมบอกไปว่า นะครับ ถ้าเครื่องรีสตาร์ทขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อที่ 2 นะครับ เพื่อ ให้มันบูตจากฮาร์ดดิสก์นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังบูต จากฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ ในช่วงนี้เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยให้เครื่องทำงานไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเครื่องก็จะรีสตาร์ทเครื่องมาอีกรอบ ครับ รีสตาร์ทเครื่องขึ้นมา ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยให้มันรีสตาร์ทขึ้นมาก่อน ถ้าแฟลชไดรฟ์เรายังเสียบอยู่นะครับ ก็เลือกมาหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 1 นะครับ มันจะมีหัวข้อ 0 กับ 1 อยู่ เราเลือกมาหัวข้อที่ 1 บูตจากฮาร์ดดิสก์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องก็จะ ทำการเซตค่าต่อ มาถึงตรงนี้นะครับ เครื่องให้เราตั้งชื่อนะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อเครื่องเข้าไปได้นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า T นะครับ แล้วก็คลิก next ไปได้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้เครื่องจะให้เรา เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าหากว่ามีไฟฟ้าอยู่นะครับ มีอินเทอร์เน็ตอยู่ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย แต่ในที่นี้ผมจะยังไม่เชื่อมต่อในตอนนี้นะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะไปเชื่อมต่อทีหลัง ผมจะคลิกตรงข้างล่างนี้ครับ เพื่อเป็นการข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อน มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะใช้การ ตรงนี้ครับ เป็นการใช้ setting ที่ เป็นการเซตค่าที่เครื่องมันเซตค่าให้นะครับ เป็น Express นะครับ ไม่ต้องมาเลือกเองนะครับ เลือกตัวนี้เพื่อเป็นการ ให้เครื่องมันเซตค่าให้เองนะครับ มาถึงตรงที่ ตั้งชื่อและ password นะครับ ก็ ใส่ username อะไรก็ได้ของตามของเรานะครับ password นะครับ ตามต้องการของเรานะครับ แล้วก็ password อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ password hint นะครับ อันนี้เป็นการใช้เพื่อที่ เวลาเรา ลืม password นะครับ เราก็จะต้องใช้ตัวนี้นะครับในการ เข้าไปนะครับ เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ให้เราจำได้ นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ไปก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็กด finish ช่วงนี้เราก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้เครื่อง install แอปต่างๆไปก่อนนะครับ แล้วก็รอเพื่อที่ให้เครื่องทำงานในส่วนนี้ให้เสร็จ ครับ ตรงนี้ครับเป็นการ ลง Windows 8 เสร็จเรียบร้อยนะครับในตอนนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราลงมาถึงตัวนี้แล้วนะครับ มันจะยังไม่มีโปรแกรมอะไรนะครับ ให้เรามีแต่ Windows เปล่าๆขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูการ เซตค่าเบื้องต้นของ Windows 8 เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ